ชาวลำปางตามมาทางนี้ ร้านเปิดใหม่เอาใจสายรักเส้นแถมเขายังมีโปรโมชั่นสุดคุ้ม จ่าย หนึ่ง ฟรีอีก สาม ราคาเริ่มต้นแค่ชุดละ ห้าสิบเก้า บาท ใครเคยมาบ้าง ที่นี่เลย บ้านผัดไทยพ่นไฟไข่ลาวา มีทั้งผัดไทย ผัดหมี่โคราชสุกี้ผัดแห้ง หรือจะเป็นข้าวเปียกเส้นซุปนัวๆ บอกเลยว่าเส้นเหนียวนุ่มมาก แต่ที่เด็ดที่สุดแห่งแรกในลำปางก็คือผัดไทยเนื้อริบอายก็เนื้อเสือร้องไห้พ่นไฟไข่ลาวา คนบอกเลยว่าน่ากินมาก โดยเฉพาะผัดไทยเนื้อริบอายและเสือร้องไห้พ่นไฟ มีไข่ลาวาเยิ้มๆก่อนกินบีบมะนาวสักหน่อยคลุกเคล้าเส้นกับไข่ให้เข้ากัน นี่แหละผัดไทยที่ถูกต้อง แล้วเขาแถมไข่ลาวาทุกจานนะคะ ผัดไทยไก่บดอบซอสก็น่ากิน
ร้านนี้ผัดไทยไก่ย่างไบโอบะ
จากนี้เขามีเมนูข้าวเปียกเส้นด้วยนะคะ
ข้าวเปียกเขาน่ากินมาก ดูเส้นนุ่มๆสกอนแล้วก็ไข่เต็มๆฟองชามนี้ add เพิ่มเนื้อตุ๋นเมนูสุกี้แห้งของที่ร้านก็อร่อยค่ะ add ท็อปปิ้งได้เองเลย ไปค่ะทุกคนไปชิมความอร่อยกัน
บอกเลยว่าผัดไทยเนื้อริบอายพ่นไฟอร่อยมาก
โอ้โหร้านนี้สุดยอดไปเลย บ้านผัดไทยเขาเปิดทุกวันนะคะ ช่วงเช้า สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามช่วงเย็น ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มเลย ร้านเด็ดอร่อยแบบนี้ ANNAVADEE ค่ะ